Stun อะดิเราจะกลัวจะแบบได้แป๊บเดียวอะดิ
เอาถอยมาถอยมาเอาท่าสองถอยมา
โอ้เต็มเต็มนะฮะ
แล้ว
โอ้โห
ไปด้วยดิ
เออ
โอ้
เราช่วยพี่อาร์ม
ไม่ใช่เรื่องตลกเลย
โอ้ยเจ็บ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 โอ้โห
โอ้
เออซื้อเกิด
โห
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
ไม่ต้องเป็นเรากับพี่บอสอะที่เข้าอะพี่อาร์มเข้าไม่ได้เลยอะมันแบบพุ่งเข้าไปแล้วมันก็รอแบบ
ทำไมมึงนิ่มจังวะไปเฮีย
เออ
กูรู้สึกนิ่มมากเลยเฮีย
ไอ้นี่ไหมออกบิงไหม โหเหรอ
รู้สึกว่าไอ้เฮียมันทำไมคนอื่นเล่นแล้วมันวิ่งจูดจูดไอ้เฮียแม่งวิ่งแบบไอ้เฮียแบบมึงเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะ
นี่
มันโดนบังคับเติม E 20ไง
เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
95
เอาอะเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เอื้อ
พูดอย่างนั้นกับอัพได้ไงวะ
นี่นี่เป็นไงเป็นไง
เราเป็นเกียร์สองมาแล้ว
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเหรอ
100%
ได้ยังไง
เว้ยดูไม่มีดิ
เฮ้ยเราขึ้นได้ป่ะเราขึ้นได้ป่ะเราขึ้นได้ป่ะ หมูมันก็แค่เฮ้ยสปิริตมัน support
เฮ้ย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 บูลลี่แล้วบูลลี่อีกแล้วอะอัพ